Chicken Sandwich นะครับ เป็น fried chicken นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมมา pick up order นะครับที่นี่นะครับ kfc ผมจะ pick up order อีกที่หนึ่งนะก็คือ McDonald นะครับ อยู่ติดกันนี่เองนะครับ วันนี้นะครับเป็น National Chicken Sandwich Day นะครับ พวกฟาสต์ฟู้ดที่ทำเกี่ยวกับ fried chicken ทั้งหลายนะครับ ต่างก็โปรโมทให้คนไปกินนะครับ โดยลดราคานะครับ ผมซื้อนี้ หนึ่งเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะครับ และก็แถม chicken sandwich อันนี้มาฟรีนะครับ จาก kfc Spicy McCrispy Chicken Sandwich อันนี้ราคาเต็มนะครับ ห้าเหรียญห้าสิบเก้านะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษนะครับ ให้ซื้อแค่สองเหรียญเองนะครับ ต้องรีบกินนะครับ Chicken Sandwich นะครับ เป็น fried chicken นะครับ ดูเนี่ยของ kfc นะจะดูดีกว่าของ McDonald นะครับ ดู chicken sandwich ของ kfc นะครับ ข้างในก็จะมีซอส มีแตงกวาเหมือนกันนะครับ ผมก็จะใส่พริกศรีราชาไปด้วย เปรียบเทียบดูกับ McDonald นะครับ ต่างกันนะครับ ของ McDonald ก็มีซอสของเขาแล้วก็ แตงกวาดองนะ เหมือนกันนะครับ chicken sandwich ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ซอสพริกศรีราชาไปด้วยนะครับ อืม อืม อร่อยทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเรื่องความใหญ่กว่าต้องของ kfc นะครับ Chicken Sandwich อืม ผมต้องกินกับผักสดๆอย่างนี้นะครับ onion หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ และพริกฮาลาเปโญนะครับ อืม ก็อร่อยทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าให้ผมตัดสินว่าอันไหนดีกว่านะครับ คุ้มค่ากว่าต้องเป็นของ kfc นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Life in U S A by เฮียเบิ้ม lasvegas ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye. kfc นะครับ รสชาติไก่ทอดอร่อยอยู่แล้วนะครับ อืม